สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะฮะก๊อฟพิพัฒน์แห่งงานเข้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดถึงการสัมภาษณ์งานยังไงให้โดนใจ จริงๆแล้วเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก่อนไปสัมภาษณ์ก็คงจะมีการเตรียมตัว การไปดูในเว็บไซต์นะฮะหาข้อมูลต่างๆในการตอบคำถามอยู่แล้วล่ะ แต่วันนี้อยากจะมาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่อยากให้พลาดกันง่ายๆครับ ข้อหนึ่งเรื่องของการแนะนำตัว ทุกคนฮะส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นด้วยการว่าผมก๊อฟพิพัฒน์ทำอันนู้นอันนี้อันนั้นมา ซึ่งไม่ผิดนะฮะบางคนอาจจะเล่าลามไปถึงครอบครัวประวัติการศึกษาเนี่ยก็โอเคครับ แต่ว่าผมคิดว่าพวกคุณควรจะดีไซน์การแนะนำตัวของพวกคุณเองเนี่ยขึ้นมาใหม่นะฮะให้มันเหมาะกับการที่เราพูดคุยกับทางผู้สัมภาษณ์ ให้คุณโดดเด่น โดยดูจากว่าตัวงานเนี่ยต้องการอะไร และคุณมีความสามารถอะไรอยู่บ้าง ข้อสองฮะเป็นเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับองค์กร เชื่อว่าผู้สัมภาษณ์ที่ดีอย่างพวกคุณทุกคนเนี่ยก็คงจะหาข้อมูลไปอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นฮะหลังจากที่เราหาข้อมูลไปแล้วเนี่ยใช้ประโยชน์ตรงนั้นด้วย ในการที่พูดให้สอดคล้อง เช่นเดียวกับการแนะนำตัวของเราเมื่อกี้เลย ว่าเรารู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทบ้าง เรายังมีข้อสงสัยอะไร เราเข้าใจถูกต้องไหม เพื่อเป็นการให้ทางผู้สัมภาษณ์เนี่ยรู้ว่าเราทำการบ้านมา สามครับ เจาะลึกไปที่ตัวงาน เพราะบางครั้งเนี่ยชื่อตำแหน่งหรือว่า job description ที่เขียนมาเนี่ยอาจจะละเอียดไม่พอ คุณอาจจะเข้าใจผิด เช่นชื่อตำแหน่งนี้คุณคิดว่าทำงานในตำแหน่งนั้น ชื่อตำแหน่งเหมือนกัน แต่ทำงานคนละแบบเนี่ยมีหลายครั้งนะครับ ดังนั้นชี้แจงให้เข้าใจถามให้มันเหมาะสม เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าคุณน่าจะทำงานนี้ได้ แล้วก็ข้อสี่ฮะอย่าลืมเตรียมเรื่องนี้ไปนะครับ ก็คือเรื่องของความสำเร็จสูงสุด รวมไปถึงความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในการทำงานของคุณ และคุณแก้ไขสถานการณ์นั้นยังไง คุณสำเร็จได้แบบไหน เตรียมเรื่องนี้ไปด้วยนะฮะไปบอกเล่าให้เขาฟังว่าอ๋อที่ทำสำเร็จเนี่ยสำเร็จเพราะคุณทำอะไรลงไปบ้าง คุณเก่งแค่ไหน หรือถ้าเกิดคุณผิดพลาด คุณได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดครั้งนั้น และครั้งต่อๆไปมันจะไม่เกิดขึ้นสาเหตุเพราะอะไร และนี่ครับคือสี่ข้อที่อยากจะฝากเอาไว้สำหรับคนที่อยากจะไปสัมภาษณ์หรือกำลังจะไปสัมภาษณ์ หรือแม้แต่สัมภาษณ์ไปแล้วอยากจะเอากลับมาปรับปรุงเนี่ยก็ลองวิเคราะห์จากสี่ข้อนี้ดูก็ได้ครับหวังว่าทุกคนจะโชคดีแล้วก็มีงานเข้าในแบบดีๆขอบคุณครับ